ตีหกโมงครับ ประวานอยู่ไหนไหนประวาน ประวานอยู่ไหน ประวานอยู่ไหน หน้าใสมากฟิลเตอร์ค่ะ เดี๋ยวเล่นกีฬาออกกำลังกายเนาะ ปลาทูก็ได้พี่พลอย ไหนคะสัญญาประวานประวานอยู่ไหน
เขาใช่เอาที่ไหนอะพี่สรุป ไอ้ลังอะ ไอ้ เอางั้นเลยเหรอ
เอาเดี๋ยวขโมยครับ
อ๋อ
เอาขโมยเก็บไว้ข้างในไง
เออ
ใช่ไหม
แต่โอนพี่ตังดีเลย
ซื้อเปล่าเสื้อ
เฮ้ย
เสื้อผมเองนะเนี่ย oatpasakorn ทีมอะซื้อเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปขายให้ วันนั้นแม่งกลับบ้านไม่ได้เพราะไอ้แฟนคลับโอ๊ตมาชวนคุยที่หน้าลิฟต์
อ๋อ
ยังไม่ฝนตกเลยแม่งพอคุยมันเสร็จคุยแม่งยาวเกือบยี่สิบนาทีแบบจะกลับแล้วคุยอุ้ยหนูไปซื้อตัวเป็นพันไปหาไปวันสักอย่างไปใช่ไหม
เออเออใช่วันสุดท้าย
หนูลืมถ่ายคลิปถ่ายคลิปตั้งแต่เดินเข้าแต่พอพอเดินไปเอามือไปกดโดนปุ่มเลยไม่มีวิดีโอ
อ๋อ
ครับครับครับเดี๋ยวครับครับสักพักโอ้พอลงมาไม่ทันนะฝนตก มอเตอร์ไซค์ไปด้วย แฟนคลับโอ๊ต
เจอที่ไหนกันนะพี่
ฮะ
ไปเจอที่ไหนกัน
น้องที่ทำงานพี่
อ๋อ
ผมคู่เก้านู้นผมน่าจะได้มันหกโมงครึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเลื่อนเข้ามาได้เลยใครว่างกันลงไปก่อนเลยเนี่ย
อ่ะ
มันมาไม่ครบมาไม่ทันอีกนะ
สองตัวทำอะไรสองตัวลงไลฟ์ครับ
เดี๋ยวหาคนลง
สองตัวลงไลฟ์เลย
โอ๊ตคู่เซเบสเตียนใครอีกนะเดี๋ยว
ผมคู่พี่โน ผมคู่เซบาสเตียนเจอกับ จำไม่อ๋อเจอพี่แบงค์คู่ใครนะ
เออ
เออพี่แบงค์พี่ศักดิ์ใช่ใช่ใช่
สักก็ยังไม่มาอีก
กับพี่ต่อเดี๋ยวปะ
สงสัยต้องนี่ก่อนละมั้ง
อุ้ยสองพันเลยเหรอ
อะไรนะ
ประวานมา ส่งประวานมา
โอ๊ตโอเจอใครนะแบงค์แบงค์ใครวะ โอ๊ต
โอ๊ตพี่โอ
เจอใคร
ไม่ใช่โอ๊ตพี่โอพี่ยอดคู่
ไม่ไม่ โอ๊ตพี่ปอยเจอพี่พี่โอ
อ่าใช่ ถ้ามีโอ๊ตโอคู่หนึ่งอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปอ่านดูก่อน
แต่พี่เปลี่ยนเป็นพี่กงคู่ใครไม่รู้
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนอันนี้เพิ่มมา
ก็เหรอ
เออมากงคู่กับพี่เดชโอ๊ตคู่กับกฤษ เขาขอเป็นคู่ปริศนาม
ปลาวานค่ะไม่เอาปลานิลค่ะ เธอโผล่มาจากไหน
อันนี้กินมาก่อนยัง
เล่นถึงสามทุ่มจ้า
เพิ่งเสร็จเนี่ยแล้วก็ กลัวมาไม่ได้ไงวันนี้แล้วแบบต้องรีบทำรีบทำแล้วพอดีเขากำหนดส่งแบบมันเป็นวันจันทร์แล้วไง ก็เลยเสร็จทัน วันเนี้ย
จัดจัดเลยอะไร
จัด
ขึ้นเอ็นตึงมากรู้ได้ไงว่าขึ้นตึง อันนี้ขึ้นเกิน limit นะ แปดแปดดีโปครับ ไปเก็บบูธแล้วเอ้าจัดบูธเหรอฮะ ขึ้นเองไม่ใช่สิ จ่ายเงินสิขึ้นเองไม่เป็นไม่มีเครื่อง แต่ว่าเขาขึ้นแบบเขาไม่ได้ม้วนเอ็นอ่ะเขาขึ้นแบบเอ็นเอ็นแบบธรรมดา มัดครับ คืนนี้ไม่มาคืนนี้ไม่มา พี่โอใช้ชื่ออะไรนะไม่เข้าใจ เล่นบาสดีกันเลยเอ็นเฮียเอ็นเฮียคืออะไรวะ อยากเห็นโบ๊ทโอ๊ตตีแบดคู่
กำลังจะคิดอยู่ว่าภาษา
ไปชวนโบ๊ทมาตีให้ได้ก่อนโบ๊ทไม่โบ๊ทโบ๊ทไม่เล่นกีฬาแต่โบ๊ทเล่นฟิตเนส โบ๊ทไม่เล่นกีฬาแต่โบ๊ทเล่นฟิตเนส
เสื้อผ้า ตายอ่ะ ตาย เอ็ม ซี บอก แล้วแล้วไอ้ไอ้นั่นอ่ะแล้วแล้วไอ้หมวยอะไอ้หมวยที่มันพูดว่าอะไรใครอยากเป็นเศรษฐีอะไม่ได้เตรียมนะเว้ยพี่ไอ้เหี้ยเล่นสดรู้แบบว่ามึงส่งมากูต้องเบรกก่อน อะไร
ขึ้นเท่าไหร่
สามพัน
ขึ้นสามสิบครับ คืนนี้ละไม่ไลฟ์ครับคืนนี้ไม่ไลฟ์แล้วไลฟ์แค่นี้แหละ
หมายถึงว่าที่
เดี๋ยวไปตีแล้วเนี่ยจริงๆได้เวลาตีแล้ว ใช้รุ่นอะไรอะไรวะ
ต้องได้รับต่อวัน
ไม้เหรอแปดแปดดีโปครับ
หมายถึงว่าในดับเบิลเหรอ ใช่
ปลาดุกฟู
ใช่ได้ได้สามพัน
ขอบคุณของขวัญนะฮะ ซูเดอร์ตีแบต แหมพี่สาวไม่ต้องมาพูด ไม่ต้องพูด สั้นอีกเอาอะไรมาสั้น แบตที่ไหนไม่บอก ขาดบาสบาสผมเล่นเป็นนะเล่นเป็นนะ แล้วผมเป็นตัวแบบเขาเรียกว่า อืมเซนเตอร์ก็ไม่ใช่เป็นตัวแบบ ตอนนั้นเคยเล่นบาสของอันนี้อยู่นะกีฬาคณะของมหาลัยอะ
สั่งมาดิ
ตัวจี๊ดอยู่นะผมตัวจี๊ดอยู่นะ
ลงแล้ว คู่ไหนไม่รู้ยังไม่ได้อ่านไลน์
ผมผมเร็วนะทุกคนผมเร็วแล้วก็แม่นอะ
โอ้ดีครับ
อะไรนะสามสิบอะไรนะ ขึ้นสามสิบข้อมือยังดีอยู่ไหมนี่ยี่สิบแปด
มันนี่
ไม่แต่ก่อนก็ขึ้นยี่สิบแปดเว้ยแต่พอรู้สึกแบบ พอมันอยู่มือ
ลงกี่แมตช์เนี่ย
พออยู่มือก็เลยว่าขึ้นไปสามสิบแล้วตอนนี้มันอยู่มือที่สามสิบไปแล้วไง
ต่อไม่ลงต่อเลย
แต่ว่าเพิ่งไปขึ้นอีกตัวหนึ่งมาเขาบอกขึ้นได้ limit แค่ยี่สิบเก้าก็เลยเออยี่สิบเก้าก็ยี่สิบเก้าแต่มันต่างกันไม่เยอะแต่รู้สึกว่าสามสิบมันรู้สึกแบบ
นี่มันเต็มแล้วอ่ะ
มันเข้ากับแรงเรามากกว่า
เอาไปไว้
ขอกำลังใจสู้ๆนะครับแม่วันให้กำลังใจนะครับส่งของไปแล้วนะ
ใจเย็น มีอะไรคุยดีๆเอา เอาไงดีวะ
โทรเล่นนี่เลย
เขาไม่มีที่ไว้อ่ะ ซื้อมาเลี้ยงก็ซื้อมา
อะไรพี่
ที่ไว้
อ่าไว้ไว้ไอหลังรถผมไว้พี่ใกล้ๆนี่เลย
เออนี่ได้
เพราะว่าเขาแช่เบียร์เต็มนู่นเลยพี่
อันนี้เต็มแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร
หลังรถผมได้ ล้าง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 
โอ้ เดี๋ยวพี่
ขึ้นยังพี่
ยังเลยไม่เสร็จเลย เสร็จก็ไม่ชอบอ่ะขึ้นให้ อ่ะเขาเข้าไปยังอ่ะ
เข้าไปแล้วพี่
พอแล้วเหรอ
คู่เก้าหน่อยผมสักพักนึงอะ
เรื่องเรื่องกินนะ
ผมไม่ซื้อผมกินไงไม่กินเลย
อยากจะเข้าเที่ยงอยู่ วันนี้ไม่ได้กินข้าวเลย
ไหนขอบคุณอะไรของขวัญไม่มีของขวัญสักชิ้น ของขวัญอยู่ไหน เป็นว่าแฟนมีกลาบาชิเตชิเต
นะ พี่
สวัสดีครับ
ถ่ายรูปด้วย
อ๋อได้เลยครับยินดีครับ
โอ้น้องจำมาได้
<laughs> จำได้
เอาไหน
มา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 
เอาตรงไหนล่ะ ตรงไหนก็ได้เหรอเอางี้เหรอ
เก็บไม้ก่อน
นี่เรื่องจริงแล้วจะเป็นลม นะหนึ่งสอง รูปหนึ่งรูปหนึ่งหนึ่งสอง โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ับขอบคุณครับ
ผู้ประสบภัยใช่แล้วค่ะ เห็นสรปอะไรนะ พิมพ์ยาวจัง กำลังใจในการทำงานเหรอคะ บอกตัวเองค่ะตื่น ทำงานหาเงิน นะ ลองนอนดูเฉยๆดูสิลองดูลองดูลองดูนะ ลองแบบอยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องทำอะไรอ่ะไม่ต้องพิมพ์อะไรกับใครลองอยู่เฉยๆนะ เป็นคนปกติเป็นนักกีฬาธรรมดาทั่วไปที่มีคนรู้จักมากขึ้นแค่นั้นเอง อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆไม่ต้องไปทำงาน ไม่ต้องหาเงินอยู่บ้านเฉยๆ โอเคนะ ว่างๆไปนั่งขอทานก็ได้ไม่ต้องทำงานนั่งเฉยๆลองดู ลองดูไม่ ลองดู ไม่มีหรอกกำลังจงกำลังใจอะ ลองดู เมื่อกี้ใครขอมาขอโทษด้วยนะฮะ เธอโผล่มาให้ฉันนั้นจะไม่จะไม่ในใจ รอดูเลยคอนเทนต์นี้ ได้ดูแน่นอน แล้วทุกคนจะแบบ ฮะ เฮ้ยแอดมินแอดมินอยู่ในไลฟ์เปล่าแอดมิน แอดมินอยู่ในไลฟ์เปล่า แอด ไอแอด แอดมิน ไอแอดมินอยู่ในไลฟ์เปล่า แอด แอดมิน พอคลิปนั้นอยู่ที่แอดมินไงประเด็น เธอโผล่มาเนี่ยได้ได้ได้เห็นแน่ เล่นที่ไหนสนามแบดครับ ชินแล้วไม่เป็นไร อย่าเพิ่งชินเลย เออแอดหนีไปแล้ว นิสัยไม่ดี พูดเหมือนเฮียโบ๊ทอะไรนะเหมือนเหรอ ผมเหมือนหรือเขาเหมือนผม ผมเป็นแบบนี้แต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะ ตึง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 นั้นนั้นนั้นนี่มันขึ้นได้เหรอ โน่ขอบคุณนะ แรงอะไร เริ่มเหมือนเฮียแล้ว ผมเหมือนเขาเหรอ ผมก็เป็นอย่างนี้ปกตินะ เออผมก็ไปเรื่อยปกตินะไม่เหมือนนะ ผมแค่อยากรู้ว่าผมขึ้นได้เท่าไหร่กันแน่วะ ไม่พอผมขึ้นสามสิบแล้วคนบอกว่ามันเกินมันเกินลิมิต ใส่แว่นแล้วเหรอ
พี่สวัสดีค่ะ
ครูใส่แว่นตีแบตไม่ได้ค่ะ กินอะไรน้ำหน่อย กินเบียร์กินเหล้ากินเบียร์ค่ะ โอเคนะได้คำตอบมานะ พี่หน่อยถ่ายรูปเอ้า กลับไปแล้วเหรอ เฮ้ยมาตีแบตด้วยกันนะ จ้าไว้ตีแบตด้วยกันนะ ศิลปินที่จริงใจ แล้วทำไมต้องไม่จริงใจด้วยอ่ะเป็นไงเป็นงั้นไง
โอ๊ย
อ้าวผมว่าเหรอ
ลงเลยมา
เคเคเคนี่ไง ทุกคนมีคนพัดพรากจากพวกเธอแล้ว ฉันไปแล้วฉันไปตีแบตแล้วบ๊ายบายบุยบุยแบะเบื่อ กรรมการเหรอ คนไหนอ่ะ ถือถือให้หน่อยถือให้หน่อย ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ ถือไว้เฉยถือไว้เฉย คนไหนพี่
ใช้ใช้น้องเป็นหลานขาตั้งกล้องอีก
ถือไว้เฉย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปตีแล้วไปตีแล้วบ๊ายบายเจอกัน